ช่วงความรู้สู้โควิด ตอนกลุ่มอาชีพที่มีโอกาสเสี่ยงโควิด สิบเก้า หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดสาเหตุหลักต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ที่รับเชื้อแล้ว อาจจะปรากฏอาการและไม่มีอาการใดๆแสดงออกมา แต่ก็เพื่อไม่ให้ประมาทจึงต้องมาทำความรู้จักกับ หก อาชีพที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งได้แก่อาชีพดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ อาชีพในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ เภสัชกร ทันตแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในทุกๆตำแหน่ง ล้วนใกล้ชิดกับผู้ป่วยทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย หรือมีประวัติเป็นกลุ่มเสี่ยง หากบอกข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้ว อาจจะนำเชื้อโรคมาติดกับกลุ่มอาชีพนี้ได้ สอง อาชีพที่ให้บริการที่ต้องใกล้ชิดกับผู้คน ในอาชีพกลุ่มนี้จะเป็นงานบริการที่ต้องใกล้ชิด สัมผัส และอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลานาน อย่างช่างตัดผม พนักงานนวด สาม อาชีพที่ปฏิบัติงานในสถานที่ปิด เมื่อมีคนเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก จึงแออัด และทำให้เกิดการติดเชื้อจากคนสู่คนได้อย่างรวดเร็วเป็นวงกว้าง สี่ อาชีพที่ต้องพบปะผู้คนจำนวนมาก นักประชาสัมพันธ์ พนักงานต้อนรับ แคชเชียร์เก็บเงิน คนขับแท็กซี่ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง อาชีพกลุ่มนี้ต้องพบกับผู้คนตลอดเวลา จึงเกิดความเสี่ยงได้ง่ายเช่นกัน ห้า พนักงานเก็บขยะ พนักงานทำความสะอาด อาชีพกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยง เมื่อปฏิบัติงานแล้วขาดการป้องกันตัวที่ดี และสุดท้ายกลุ่มที่ หก ผู้ที่สัมผัสกับชาวต่างชาติ คนที่เดินทางไปมาระหว่างประเทศบ่อยๆ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์